กดนิดโอนเพื่อนๆสวัสดีปีใหม่นะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะชนแก้วชนแก้ว,ช,กวชนแก้วอ๋อชนแก้วไทยแลนชนแก้วไอ้กนกน้นก้นเสียดิิงดัง กินกันสองคนวันนี้พ้าทำากลวยจับให้ป้าใหญ่กินมีความสุขนะดาินี้เนาะเพื่อนเพื่อนวันนี้จะไปกินเลี้ยงบ้านเพื่อนนะคะชุดชุดเต็มเนียวเลยค่ะ ยส้ยี่รเ้ยวดิก่ h ีเฮยเดไมคเฟรนด์ไอฟรอนฟรอมฟิลิปปนสเพื่อนไอที่ฟิลิปปินส์ค่ะ มากินไอ้ไอ้ยูนอ๋อวีไทยแลนด์วีเยอระมำเขาบอกเขาบอกไอ้ไอตีนตีนน่ะตีนหมูถ้าหมูเขาบอกว่าไม่ต้องให้มันร้อนไม่ต้องอุ่นให้มันร้อนแต เพื่อนนี่ก็ขาดไม่ได้ดื่มสองแก้วพอคะ่ะเดเฮไอไอเม็เหี้ไอเม็เอะโอเคกระดูเออื้ม Mm hmm. too big ด e r y วะเพื่อนนี่ทำชิ้นใหญ่เกินไปนางทำชิ้นใหญ่เกินไปนะเนี่ยเด g too b g ยังอันน้มาไม่ยาอนน้นยังพะ นี่กับข้าวนะคะทุกอย่างเพื่อนเพื่อนกับข้าวเพื่อนเพื่อนมีแต่กับาราเซล์นี่กินไม่เบียดดีกว่าแล้วน้องสบายดีเพื่อนเพื่อนของโปรดของฝรั่งนะคะสงสัยจะกินแต่เนื้อนนี่มันไม่มีมันฝรั่งเลย เนี่ยไม่สุดแต่ฟังว่าจะสุดประมาณโน้โน้ไปเรียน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  นี่ลงมาอีกทงแล้วค่ะเด่นก่อนทีงเฮ้ยเฮ้ย